พารวยแม่ย่าพารวย หวยไทย
หวยไทย
งวดวันที่
หนึ่งเมษา
หนึ่ง เมษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่ย่าพารวย นี่เด้อหน้าตาเราเป็นจั่งซี้เด้อมาเบิ่งกันเด้อ
<laughs> สามเก้า
อ่ะ ได้ตัวใดล่ะ
จะเจ็ดสองเจ็ดสามสามแปดเอ้ยสามแปดสองครั้ง น่าจะเป็นแปดสาม
อืม
เก้าเก้าศูนย์หนึ่งเอ้ยสองหนึ่งเจ็ดสองนี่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 กูอยากมันออกสองเจ็ดสิบเจ็ดแปดเก้าสิบสามหนึ่งเดี๋ยวมาดูตัวนี้ตัวอย่างมันออกศูนย์สามนี่นี่มันตรงกับวันศุกร์เลขหกสามศูนย์
หกสามศูนย์
นี่เจ็ด นี่มันเจ็ดสามศูนย์
อืม
อืมถ้ามันออกตัวตรงวันของมัน
อืม มีเสื่องเลขไว้อีก
<laughs> เจ็ดหก
เจ็ดหก
อืมเจ็ดหก
เลขวันตัวใดล่ะเลขวันนะ
เลขวัน
มีหยังมีตัวใดแหน่เลขวัน
นี่ไงมีหกมีสามมีศูนย์นี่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 เลขวัน
โอเค
บางปีก่อนมันออกหกสามศูนย์ตรงเลย
อืม
ปีที่วูดได้สามแสนน่ะนี่
โอ้ ปีคนถูก
เออวันศุกร์นี่
ได้สามแสน
มันออกตรงวันเลยหกสามศูนย์
หกสามศูนย์
อืมนี่นี่มันมันตกตัวเก่านี่
ตกตัวเก่า
ตกตัวเก่าเลยหกหกสามศูนย์มันจะออกหรือเปล่า
หกสามศูนย์ อืม
นี่มันนี่เลขเลขเกณฑ์กระตกสามศูนย์ของการ ก็เลขวันก็สามศูนย์จะออกว่าตัวเก่า
อืม ตัวเก่า
เออ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
มันออกศูนย์สามเนาะว่าหั่นน่ะ
เพิ่นว่างวดก่อน
ให้แอมไปยังอีก
คนได้เงินสองสามแสนซื้อหก
ฮะ
สามศูนย์
เออไปหับ
ออกตัวเก่าว่าซั่น
ยามออกตัวเก่า
อืม
เจ็ดสองเจ็ดสองกับ
เจ็ดสอง
ศูนย์สามศูนย์
เจ็ดสองกับสามศูนย์ นะ มักตัวใดเอาตัวนั้น แม่ย่าบอกหกสามศูนย์มักหลายว่าซั่น
อยู่มึงนี้
อ่ะฝากกดไลค์กดติดตามครับ